อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ต้องทำอย่างไร ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนจะไปคุยรายละเอียดกันขอแจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับ ว่าใต้ลิงก์ คลิปนี้นะครับ จะมีกลุ่ม Facebook ของกลุ่มเราที่ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ เชิญชวนเพื่อนๆเข้านะครับผม โอเค มาคุยกันต่อนะครับ จะบอกว่าสำหรับ การหาข้อมูลของทางเราเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วพบว่าทางคลังแจ้งว่า คุณ เป็นผู้โชคดีที่จะได้รับเงินเยียวยาแล้วนะครับผมปรบมือให้เลยนะครับ คือสถานะเนี้ยมันคือการที่ระบบเนี่ยแอปพูฟ ว่าผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายัง รอลำดับการ ปรับปรุงระบบเฉยๆนะครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลไปนะครับ ก็คือจาก ตัวอย่างที่คลังได้ระบุมาเนี่ยก็เงินจะเข้าภายในวัน2วันนี้นะครับผม แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเงินยังไม่เข้าภายในวัน2วันหรือ ยังไม่เข้าภายใน 22 เมษายนนี้ แนะนำว่าให้ทุกท่านรีบติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับผมเพื่อที่จะตรวจสอบสิทธิ์ว่าต้องการให้ลงทะเบียนใหม่ หรือทบทวนสิทธิ์ หรือว่ารอรับเงินนะครับผมเพื่อที่จะได้รักษาสิทธิ์ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สบายใจได้เลยนะครับ มันเป็นการอัปเดตระบบเพียงเท่านี้ โอเค และนี่ก็เป็นรูปตัวอย่างหลังจาก ที่เพื่อนๆพี่ๆได้รับเงิน หลังจากเงินเข้าระบบจะมีการอัปเดตในช่วงประมาณตี 3ถึงตี 5ของทุกๆวันนะครับผม โอเค อันนี้ก็ต้องบอกว่ายินดีสำหรับคนได้รับสถานะนี้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางเรา ถ้าคิดว่าดีก็แชร์ให้เพื่อนๆทราบนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ